มา ผมเห็นเขาทานเขาหมุนๆกันอย่างนี้นะฮะ คำนี้เพื่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชม อืม ลองหอยนะท่านผู้ชมเลี้ยงบ่อปูนก็แน่นนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะตัวโตแน่นนะครับนี่นะครับ ขนมจีน คำละตัว มา อือหือ จีหอย อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับที่จะนำเมนูอ่าแล้วก็การทำอาหารมาทำให้ชมกันเป็นประจำนะครับแล้วก็วันนี้ก็พามาอยู่ในสวนในฟาร์มนี้ครับบรรยากาศสบายๆเช่นเคยนะฮะ ฝนตกปล่อยๆตกทั้งคืนตกทั้งวันถึงตอนนี้นะฮะไปปล่อยอยู่เลยจนน้ำ จะท่วมบ่ออยู่เลยนะฮะครับวันนี้เมนูที่จะมาทำให้ชมกันก็เป็นเมนูแบบง่ายๆเลยนะฮะเป็นเมนูซั่วขนมจีนหรือภาษาอีสานซั่วข้าวปุ้นนะครับก็จะมาทำ ซั่วข้าวปุ้นกินกันกับน้องๆในฟาร์มนะครับกับมีหมึกย่างด้วยแล้วก็เป็นจีหอยก็ใช้หอยน้ำใส ที่เคยพาไปจับมาแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็นหอยเชอรี่แล้วก็หอยขมเป็นวิธีการเลี้ยงแบบน้ำใสนะครับ นะฮะก็ไปดูวิธีการทำว่ามีอะไรบ้างไปชมครับย่างปลาหมึกกันก่อนนะครับแล้วก็รวมถึง จะมาจี่หอยกันนะครับไฟก็ อย่าให้ไฟแรงมากนะครับไฟอ่อนนะครับ ปลาหมึกของเราก็หมักง่ายๆครับโดยการหมักซอสพริกแล้วก็ ซอสน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยดำป่นหยาบๆนิดนึงนะครับแล้วก็นำลงไปย่างเลยครับ เดี๋ยวเราย่างปลาหมึกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ซอยปลาหมึกใส่ลงไปใน ซั่วขนมจีนแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับ ย่างปลาหมึกไว้ก่อน แล้วเราก็จะมาทำซั่ว ขนมจีนของเรามาท่านผู้ชมมาชมกันวันนี้ก็ขนมจีนเยอะนิดนึงนะครับ ทำเผื่อน้องๆในฟาร์มนี้นะฮะด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะกินกันวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ตัวน้ำซั่วนี่นะครับ ผมก็ทำเองนะฮะใช้เป็น ปลาร้าลำต้มกับ เป็น กะปินะครับแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยนี่ครับทำเป็นน้ำซั่วนะฮะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาแล้วแต่น้ำปลาถ้าชอบ เค็มหน่อยก็เติมน้ำปลาได้แล้วก็จะมีน้ำปลาร้ามี ผงชูรสแล้วก็เป็น พริกป่นนะท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วมีน้ำไว้ เติม ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับท่านผู้ชมวันนี้น้ำเพราะว่าขนมจีนเราค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับนี่นะฮะก็จะมีผัก ผักชี นะฮะเป็นผักชีไทยผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเป็น ถั่วฝักยาวหั่นนิดนึงแล้วก็จะมีอ่ามะนาวไว้ตัดรสชาตินิดนึงนะฮะถ้าผู้ชมไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับน้ำมะนาวนะครับเราก็มาเริ่มทำมันเลยท่านผู้ชม ลงเป็น น้ำปลาร้าต้มนี่นะครับ ลงไปครับนี่นะครับหอมมากครับเป็นปลาร้าลำนะครับ ใส่ลงไปท่านผู้ชม ก็พามาเอาบรรยากาศนะครับเสียงไก่เอ่อ เสียงนกในฟาร์มนะครับ ก็เป็นการลองทำครั้งแรกนะครับ เคยทานอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เคยทำทานเองนะครับเมนูนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ท่านผู้ชม เราก็จะมาเติมพริกป่น ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวจานนี้ก็จะขอทานเองก็จะใส่เยอะหน่อย เพราะน้องๆที่ในฟาร์มเนี่ยครับทานเผ็ดไม่ได้นะครับ นี่ครับผมก็จะเยอะหน่อยประมาณสองช้อนโต๊ะ นิดๆนะครับตามด้วย ผงนัวท่านผู้ชมก็บอก ใส่มากแซ่บมากนะครับใส่นิดหน่อยพอเพราะว่าผมใส่ไปในน้ำเอ่อ น้ำต้มปลาร้านั่นนะครับใส่ไปครับนี่นะครับ รสชาติก็ตามใจท่านผู้ชมเลยครับ ตามด้วย เติมน้ำปลาร้าให้นัวมากขึ้นกับของลุงหม่ำนะครับเขาบอกรสชาตินัวไม่กลัวใครนะครับไม่ใช่อย่างที่พี่โหน่ง พูดนะครับรสชาติชั่ว ไม่กลัวใครนะครับไม่ใช่นะครับ ท่านผู้ชม ประมาณหนึ่งทัพพีลงไปครับ แล้วเราก็ มาคนผมจะไม่เติมน้ำปลานะครับเพราะว่าผมจะใช้น้ำปลาร้าความเค็มของน้ำปลาร้านะครับ คนกันเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะใช้ น้ำมะนาวตัดนิดนึงท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะครับแบบรสชาติอีสานอีสานเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะตัดนิดเดียวนะครับไม่ตัดไม่ตัดเยอะนะครับ สักสองซีกไม่ใหญ่มาก นะครับ อ่าบีบลงไปท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็มาคนซ้ำนิดนึง แล้วก็ จะมาลงขนมจีนถ้าขนมจีนเราไม่นุ่มนะครับท่านผู้ชมเป็นขนมจีนที่แบบ แข็งนิดนึงก็ เอ่อให้ใช้ น้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับก่อนลงไปในน้ำเอ่อในซั่วน้ำซั่วของเรานะครับท่านผู้ชมแต่นี้ก็นิ่มนะครับลงได้เลย ลงไปท่านผู้ชมเราก็ให้ น้ำซั่วเราเนี่ย โดนที่เส้นของเราก่อนนะครับให้มัน คลายตัวนิดนึงท่านผู้ชม
Okay.
อย่างที่บอกวันนี้ก็จะ มาทำทานกันกับน้องๆในฟาร์มนะครับเป็นวันหยุดนะครับวันนี้ วันหยุดก็จะหาเมนูมาทำเอาบรรยากาศในฟาร์มนะครับทำเมนูแบบบ้านๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างนะครับ แต่ท่านผู้ชมอยากได้เมนูไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นเมนูทำทานทำขายนะครับอาจจะเป็น อาหารเกี่ยวอาหารจีนอาหารพวกเกี่ยวซาลาเปาขนมจีบ พวกนี้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคท่านผู้ชมนี่นะครับ โอเคท่านผู้ชมแล้วเราก็จะมาลงเป็น ถั่วฝักยาว ซอยหั่นเม็ดเต๋าเล็กๆอย่างนี้นะครับลงไปครับ โอเคประมาณนี้ท่านผู้ชม ตามด้วย ผักชีไทยผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมซอยลงไปท่านผู้ชม นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคท่านผู้ชม หั่นหมึกย่างลงไปนิดนึงนี่นะครับ โอเคท่านผู้ชม สุกเลยนะครับสุกง่ายมากคำมาโตหน่อย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะใช้เป็นกุ้ง เป็นหอยเป็นอะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ คลุกเคล้านิดนึง ก็จะมีจานนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ผัก ทั้งหมดเลยจากฟาร์มนะครับนี่นะฮะวันนี้ที่ลงไปเลยโอ้ยทานหมดไหมเนาะนี่คนเดียว นี่นะครับ มาท่านผู้ชมมาจี่หอยด้วยนะครับไฟเบาๆนี่นะครับเป็นหอยเชอรี่น้ำใสนะครับเหมือนเดิมนี่นะครับ น้ำใสเลี้ยงบ่อปูนท่านผู้ชมแต่ว่าตัวแน่นตัวแน่นมากตัวโตด้วยไข่เร็วด้วยนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงบ่อปูนแล้วไม่โตนะท่านผู้ชมโตครับ หอยขมด้วยหอยขมนี่ก็เนื้อแน่นเลี้ยงง่ายโตเร็ว เลี้ยงเองขายเองทานเองด้วยครับท่านผู้ชม ว้าว นี่นะครับ มาชิมหมึกหน่อยหมึก อืมหมึกนุ่มมาก มา ผมเห็นเขาทานเขาหมุนๆกันอย่างนี้นะฮะ คำนี้เพื่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชม อืม ปลูกเองกับมือกินเอง อืม ลองหอยนะท่านผู้ชม ลองเชอรี่เลย มาท่านผู้ชมอ้าว เลี้ยงบ่อปูนก็แน่นนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะตัวโตแน่นนะครับนี่นะครับ เขาบอกทานหอยเชอรี่ต้องเอาตาออกนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า เอ่อ จะเมาเหมือนเขาว่าหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ต้องเชื่อเขานะครับคนเขาทานมาก่อนนะครับ จีน คำละตัว มา อือหือ จีหอย อืม หอยขมเลยครับ หอยขมนี่ก็ ตัวแน่นนะครับท่านผู้ชมเลี้ยงบ่อปูนก็ตัวแน่นนะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ฝนตก ชุกมากก็ ไข่เยอะครับไข่เต็มบ่อครับตอนนี้ทั้งหอยขมทั้งหอยเชอรี่ครับรวมถึงปลาสลิดด้วยตอนนี้ ลูกปลาเต็มบ่อเลยครับตอนนี้ ลูกปลาเยอะมากนะครับ แต่ก็จะมีปลาทับทิมที่น็อกน้ำบ้างเพราะว่าฝนลงเยอะนะครับ มีน็อกน้ำบ้างช่วง ที่ฝนตกหนักนะครับ อืม หอยขมก็ตัวแน่นดีครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะย่างปลาหมึกย่างหอยจี่หอยกินกันนะครับกับน้องๆในทีมงานนะครับก็ เอาบรรยากาศสบายๆมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับในวันหยุดแล้วก็เมนูที่นำมาฝากก็เป็นเมนูง่ายๆสำหรับวันนี้นะครับ ชมคลิปแล้วชอบยังไงถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเชฟชาติด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ